คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงดาวมฤตยูสำหรับหลายๆบุคคลที่ไม่ทราบเวลาเกิดของตัวเองนะ อย่างคลิปอันก่อนนะครับคือเหมาะสำหรับกลุ่มบุคคลที่ทราบเวลาเกิดของตัวเองชัดเจนบางบุคคลนะเรียนโหราศาสตร์มาหรือรู้เรื่องนะครับการผูกดาวดูดาวมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยเป็นการ เอามาให้ประโยชน์สำหรับบุคคลที่ อยากจะรู้นะภาพรวมของการย้ายดาวมฤตยูเป็นอย่างไรแบบง่ายๆนะครับ สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับ ขออนุญาตยกโอวาทธรรมของหลวงปู่แหวนสุจินโนครับ ทำตัวให้เหมือนทองคำวางอยู่เฉยๆใครจะด่าใครจะว่าก็ให้เฉยเหมือนกับก้อนทองคำนี้ ราศีกันย์นะครับดาวมฤตยูในปี 2565 จะเดิน มาส่งผลกระทบในดวงชะตา 2 ช่วงนะนั่นก็คือช่วงแรกของปี ประมาณวันที่ 7 กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม มฤตยูเนี่ยจะย้ายมาอยู่ในเรือนของภพสุภะ แต่พอเข้าไปสู่ท้ายปีเนี่ยมฤตยูจะไปตกในเรือนของมรณะอีกครั้งหนึ่งนะของดวงชะตา เดี๋ยวมาพูดในช่วงแรกก่อนนะครับช่วงแรกที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนของภพสุภะเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดอะไรทำให้เรารู้สึก ไม่ค่อยสุขใจนะมฤตยูทำหน้าที่ทำให้เราไม่ค่อยสุขใจบางที คิดเรื่องซ้ำๆ คิดเรื่องอะไรต่างๆนานานะเนี่ยนะ ทำให้รู้สึกเบื่อนะเบื่อจากเรื่องอะไรบ้างนะครับเบื่อจากเรื่องหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บของคนในครอบครัวนะสุภะเนี่ยนะคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณปู่คุณตา คุณสามีนะคุณพ่อ นี่อารมณ์ประมาณนี้เลยนะทำให้เรารู้สึกว่า เขาจะเป็นอะไรไหมนะจะมีความเป็นห่วงเป็นใยต่างๆนานาเกิดขึ้นในบางครั้งเนี่ย เราจะต้องเข้าไปคอยดูแลนะพูดถึงเรื่องสุขภาพก่อนต้องเข้าไปคอยดูแลนะทุกคนในครอบครัว อะไรก็ส่งตรงมาให้สู่ชาวราศีกันย์นะพอส่งตรงมาให้สู่ราศีกันย์เนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ทำให้เราต้องเสียทรัพย์ นะเสียทั้งความรู้สึกเสียทั้งอารมณ์เสียทั้งทรัพย์อะไรเงี้ยนะไปช่วยเขาไปดูแลเขาบางครั้งเราก็เหนื่อยไง นะพอเราเหนื่อยเองความสบอารมณ์อะไรต่างๆมันก็ ไม่ค่อยเกิดขึ้นด้วยนะอันนี้ก็เป็นข้อที่1ก่อนนะครับที่มันจะเกิดขึ้น แต่ไม่จำเป็นจะต้องเกิดกับทุกๆคนนะอันนี้พูดถึงภาพรวม นะเรื่องต่อมานะครับเรื่องต่อมาหน้าที่การงานกิจการการงานอะไรต่างๆ ของชาวราศีกันย์ ในบางครั้งมันก็ต้องแบบพอมฤตยูเข้ามาปุ๊บ กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องมีช่องทางใหม่ๆแล้วเริ่มรู้สึกว่า หลายๆอย่างนะหลายๆอย่างของตัวเราที่มันเป็นอยู่ที่เรากระทำอยู่เนี่ยเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงเริ่มรู้สึกสั่นคลอนแล้ว พอมันเป็นแค่ความรู้สึกนะพอรู้สึกสั่นคลอนไม่มั่นคง กันเองก็เลยหาช่องทางใหม่ๆนะที่จะกระทำนะในการทำงานใหม่ๆในการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆเข้ามาถามว่าเปลี่ยนแปลงแล้วดีไหม ก็ต้องตอบว่า ดีนะต้องตอบว่าดีเพราะดาวมฤตยูเนี่ย เดิมทีเขาไปอยู่ช่องใดไปอยู่ในราศีใด ก็จะยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะยืนไม่ไปไหนเลยนะนิ่งๆ7ปีเต็มนะครับแต่บังเอิญว่าในช่วงปี 2565 เขามาแค่ชั่วครู่ชั่วยามนะก็แค่7กรกฎาคมถึง1ธันวาคมนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มันเป็นประสบการณ์ชีวิตไงนะมันเหมือนแบบเป็นทักษะมาสอนทักษะเราก่อนว่าเดี๋ยวเวลาเข้ามาเต็มจริงๆอ่ะปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะแต่ปีนี้นะมาให้ชิมลางนะมาให้ชิมลางกันเกิดขึ้นพอดาวท่านเข้ามาปุ๊บ เราคิดแล้วเราเริ่มคิดหาช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจแล้วเดี๋ยวว่าจะคิดได้คิดออกนะแต่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ ลงมือกระทำอะไรลงไปเนี่ยแต่เราก็เหมือนมันจะมีแนวความคิดที่อยากจะเปลี่ยนรูปแบบอะไรต่างๆกลับเข้ามานะครับเกิดขึ้น อย่างใครทำการค้าทำธุรกิจการค้าถ้าจะเปลี่ยนรูปแบบมาใช้ในการทำแบบไม่ต้องเปิดหน้าร้านนะในการทำสื่อในการทำออนไลน์อะไรต่างๆออกไปก็จะเริ่มเข้ามาศึกษานะ มากยิ่งขึ้นเข้ามาเริ่มเรียนรู้นะหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็นข้อดีไปจากการที่ดาวมฤตยูนั้นโคจรเข้ามาไงทำให้เราเปลี่ยนแปลงช่องทางเพิ่มช่องทางเนี่ย เขาเรียกเพิ่มช่องทางอื่นๆนะเข้ามาจากช่องทางเดิมๆที่เรากระทำอยู่นะนี่ก็ถือว่าเป็นในแง่บวก กลุ่มของคนที่ทำการศึกษานะค้นคว้าวิจัยติดต่อชาวต่างชาติแบบนี้นะติดต่อมหาลัยทำโครงงานต่างๆนักวิทยาศาสตร์ ได้ประโยชน์ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับจากการที่ดาวมฤตยูตัวเนี้ยนะโคจรเข้ามาในปี 2565 ไม่เห็นนะยังไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรแค่รู้สึกว่าเราต้องไปคิดเยอะขึ้นนะทำงานวิจัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแพทย์กลุ่มอะไรต่างๆด้วยนะ เขาเรียกว่าทำงานละเอียดขึ้นลึกขึ้นนะทำซ้ำๆนะถึงแม้ว่าจะมีอารมณ์แบบเบื่อๆบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะแต่ก็เป็นว่าผลงานนั้น ออกมาดีนะผลงานนั้นออกมาดีทั้งกลุ่มธนาคารการเงินต่างๆมันจะมีช่องทางการทำงานดีๆนะกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นข้อดีก็มีด้วยนะจากการที่ดาว มฤตยูตรงนี้นะครับเดินทางเข้ามานะหลายๆอย่างบางคนเนี่ยพอมีช่องทางใหม่ๆปุ๊บ นะทำให้ว่าการเงินคล่องขึ้นดีขึ้นนะร่ำรวยได้เลยนะจากการที่ดาวดวงนี้นะเข้ามา แต่อย่าลืมว่านะครับมันมีผลกระทบจากดาวดวงอื่นโคจรเข้ามาสู่ดวงชะตาด้วยนะอย่างถ้าเป็นในเรื่องของกลุ่มสุขภาพเนี่ยเราต้องเข้าไปดูแลเขาเยอะขึ้นพาไปหาหมอมากขึ้นนะ ก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่แค่จะเป็นเฉพาะว่า คนในครอบครัวนะเป็นตัวกันเองด้วยนะเป็นตัวราศีกันเองด้วยนะที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะต่างๆเข้ามาก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะเพราะบางทีเราไปดูแลคนอื่นเขาจนลืมดูแลตัวเองนะ แต่พอเราลืมดูแลตัวเองดูเราก็ป่วยทันทีนะ ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับจากการที่เป็นดาวแบบนี้ พอดาวมาแบบนี้ก็จะต้องมีตัวเตือนนะเพราะเข้ามาสู่ในภพสุภะ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรการบริหารการจัดการเรื่องทรัพย์ นะการบริหารการจัดการเรื่องทรัพย์ บางคนเนี่ย พอได้แนวทางทางธุรกิจเข้ามาก็จะมีเหตุมีเกณฑ์ได้ว่า จะไปขอสินเชื่อมาลงทุนเพิ่ม นะก็ต้องตอบว่า ดีไหมก็ถือว่าดีนะครับแต่บังเอิญว่าปลายปีอย่างที่ผมบอกไปนะอย่างที่ผมบอกไปปลายปีเนี่ย หลายๆอย่างนะหลายๆอย่างมันยังคงเดินไม่โอเคเท่าไหร่นะเท่ากับว่า ถ้าสมมติเราลงทุนอะไรไปเราลงทุนแต่พองามเราลงทุนว่าให้มันได้ทุนคืนในระยะสั้นนะอย่าเพิ่งวางยาวๆนะ เพราะบางครั้งมันจะมีช่วงสะดุดนะในปลายปีของการเดินดาว มฤตยูเนี่ยนะครับกลับเข้ามาในชะตาชีวิต สะดุดจากเรื่องของว่าอะไรต้อง อย่างที่เมื่อกี้ที่เราดูแลใช่ไหมพอเราดูแลเข้าไปบางคน ได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูแรงเกินไป ทำให้มีเหตุนะ เครียดนะทำให้เหตุเครียดเกี่ยวกับคนรอบตัวนะครับได้นะครับในปลายปี ทั้งนะเกี่ยวกับเรื่องหัวหน้างานทั้งเกี่ยวกับองค์กรนะเขาเรียกว่าองค์กรเริ่มเกิดผลกระทบไม่ค่อยเสถียรนะวิกฤตมันจะไปเกิดขึ้นตั้งแต่1 ธันวาเป็นต้นไปที่ดาวเขาเดิน ถอยหลังกลับนะถอยหลังกลับมาเนี่ยนะครับ ความมั่นคงในชะตาชีวิตเนี่ยนะจึงมันจะต้องสร้างไงนะครับดังนั้นการที่ดาวมฤตยูมาเตือนนะว่าหาช่องทางพิเศษเถอะนะทำงานตัวอื่นสำรองเพิ่มขึ้นมาบางครั้งเราอ่ะมันทำงานดีทำงานเด่นอยู่แล้วแหละนะครับแต่บางที องค์กรนะอาจจะมีเหตุต่างๆนานาที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นรวมถึงว่าหัวหน้างานเรานะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นได้นะครับหัวหน้างานเนี่ยนะอาจจะมีผลกระทบในส่วนอื่นนะแต่ซึ่งมันจะเป็นผลกระทบที่ย้อนกลับมาสู่ตัวนั่นเอง ทีนี้นะครับมาพูดถึงแง่ดีกันต่อนะ อย่างดาวมฤตยูโคจรเข้ามาใครที่ ไม่เคยแบบมีบริวารดีๆนะครับมฤตยูเข้ามานี่แหละจะปรับเปลี่ยนนะ ให้ว่ามีบริวารดีๆเกิดขึ้นนะเข้ามาในชะตาชีวิตมาคอยช่วยเหลือกิจการการงานของตัวเราได้นะ พบคนดีพบคู่ดีก็ดาวมฤตยูนี่แหละนะครับรวมถึงว่าอย่างบางคน อายุเยอะนะอยากมีบุตรนะอยากมีหลานเอาอยากมีหลานดีกว่าอยากมีหลานนะครับ รอคอยมานานไม่คิดว่าจะได้ มฤตยูเข้ามานะครับมีเกณฑ์ดีนะที่จะได้ลูกหลานนะครับมาทำให้เป็นที่ชื่นอกชื่นใจนะกับดวงชะตาของตัวเรานี่คือข้อดีของมฤตยูด้วยนะครับ และหมายถึงอะไรอีกพอดาวอื่นๆนะที่มีผลกระทบเราให้ผลดีใช่ไหมทำให้เรามีเงินมีทองมั่งมีมั่งคั่งขึ้นมามีเกณฑ์สร้าง สร้างมรดกเป็นของตัวเองนะครับอย่างเช่นไปซื้อที่ดินเพิ่มไปซื้อ อะไรนะพื้นที่รกร้างอย่างนี้ก็ได้นะอาคารละอาคารเก่าแบบนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มเข้ามาในชะตาชีวิตทำให้ว่า มีสมบัติเพิ่มนะพอมีสมบัติเพิ่มปุ๊บ อยากจะปล่อยขายเนี่ยก็ไปขายออกไปอย่างเงี้ยได้นะหรืออยากจะไปซ่อมพอได้มาปุ๊บเนี่ยได้มาปุ๊บยังไม่ซ่อมหรอกเดี๋ยวจะมีดวงไปซ่อมไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นหนุนท้ายๆปีนะตั้งแต่ช่วงที่ดาวมฤตยูท่านออกไปนะครับไปทำอะไรอย่างนั้นนะ สมบัติต่างๆที่มันหามาได้มันก็ดีนะมันก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็เรียกได้ว่าสร้างมรดกเพิ่มนะสร้างสมบัติเพิ่มต่างๆเข้ามานะครับข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะจากดาวมฤตยูดวงเดียวทั้งนั้นเลย ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยเกื้อหนุนให้ทุกๆลัคนาราศีร่ำรวยมั่งคั่งมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเศรษฐีทุกคนทุกท่านเทอญ